สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของเรานะครับ ก็ได้ปรับมุม มุมต่างๆใหม่นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานของนักศึกษาและอาจารย์นะครับ วันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอในเรื่องของมุม เกี่ยวกับตำราและก็ของอาจารย์นะครับ มาลองมาดูกันเลยครับผม นี่นะครับ มุมนี้นะครับเป็นมุมเอกสารของตำราวิชาการของอาจารย์นะครับ หรืองานวิจัยของอาจารย์นะครับ ที่ทางอาจารย์นะครับ ได้มอบให้ทางสำนักวิทยาบริการนะครับ ในเรื่องของการเผยแพร่แก่นักศึกษานะครับ ผมนี่ครับผมนี่ก็เป็นมุมต่างๆนะครับ อ่าวันนี้พอดีเลยครับผมได้มีน้องครับได้มาใช้นะครับ ในเรื่องของผลงานของอาจารย์นะครับ น้องก็ได้มาทำงานวิจัยกันนะครับ ผมก็เลยเลือกมุมนี้นะครับ ที่เราสามจัดมาให้ใหม่นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมเดี๋ยวสอบถามน้องๆหน่อยดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างกับมุมนี้นะครับ น้องครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับขอสอบถามหน่อยครับว่ามุมที่เราจัดให้ใหม่นะครับ เหมาะสมกับการทำงานของน้องไหมครับ เหมาะสมใช่ไหมครับแล้วสะดวกสบายต่อน้องไหมครับ ในเรื่องของปลั๊กไฟมีพร้อมไหมครับ อ่า แล้วก็ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตมีพร้อมไหมครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกหนังสือตำราต่างๆ มีพร้อมไหมครับ น้องสามารถหยิบและสามารถสืบค้นได้ใช่ไหมครับผม ครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ขอให้น้องๆทำผลงานวิจัยประสบความสำเร็จนะครับ ครับผมอ่านี่ครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ที่เราจัดให้ใหม่นะครับ ครับมาแนะนำอีกหนึ่งบริการของเรานะครับ ที่เรา คัดสรรมาให้สำหรับนักศึกษานะครับ เข้ามาใช้บริการของเรานะครับ ผมในเรื่องของมุมดูสื่อการเรียนการสอนแบบกลุ่มย่อยนะครับ ผมหรือว่าสามารถดู Netflix ได้นะครับ มาผ่อนคลายได้นะครับ มุมนี้นะครับจะเป็นน้องเดียนะครับ ที่คอยให้บริการอยู่นะครับ เดี๋ยวให้น้องเดียอธิบายสักนิดนึงครับผม
ชั้นสี่นะคะก็จะเป็นบริการหมวดหนังสือ หกร้อยถึงเก้าร้อย ค่ะ หมวด หกร้อย นะคะก็จะเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะ หมวด เจ็ดร้อย นะคะก็จะเป็นนันทนาการ แปดร้อย ก็เป็นวรรณคดีนะคะ แล้วเก้าร้อย จะเป็นประวัติศาสตร์งานวิจัยพวกวิทยานิพนธ์ค่ะ
ครับผม แล้วก็ยังไม่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ หนังสือวิจัยนะครับ กับวิทยานิพนธ์จะอยู่ที่ชั้นสี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ในเรื่องของไอ้นี่นะครับ สื่อการเรียนการสอนนะครับ ที่เป็นแบบซีดีนะครับ ของผลงานอาจารย์ก็อยู่ที่ชั้นสี่ แล้วเราจะพาไปดูนะครับ ห้อง Netflix ของเราหรือว่าห้องศึกษา การเรียนการสอนแบบสื่อนะครับ แบบกลุ่มกันแต่ให้น้องเดียพาไปเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง Netflix ในบริเวณที่ชั้นสี่นะคะ ก็จะมีให้นักศึกษามาเข้าชมแบบกลุ่มค่ะ ก็จะเป็นพวกหนังภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็จะมีสื่อการเรียนการสอนด้วยนะคะ
ก็มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับว่าสำนักวิทยาบริการของเรานะครับ ได้ปรับมุมต่างๆนะครับ ปรับ location ต่างๆนะครับ เพื่อรองรับการใช้งานของนักศึกษานะครับ อย่างเช่นมุมนี้ครับผม มุมนี้นะครับที่เราจัดไว้เพื่อสำหรับการให้นักศึกษานะครับนำขนมหรืออาหารมารับประทานได้นะครับ ที่เราจัดไว้มุมนี้ก็เพื่อรองรับการ ทำงานของเด็กนะครับบางทีเด็กนะครับทำงานต่อเนื่อง ก็มีการสั่งอาหารเข้าเข้ามารับประทานนะครับ เราก็เลยจัดมุมตรงนี้ เพื่อไว้รองรับกับนักศึกษานะครับ เพื่อรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็มีบริการน้ำดื่มไว้ให้นะครับ ผม แล้วเราก็มีถังขยะรองรับนะครับ เพื่อให้น้องๆรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็สามารถนำอาหารไปทิ้งพวกขยะไปทิ้งได้นะครับ ผม ตรงนี้นะครับก็อยากเรียนเชิญนะครับ ให้น้องๆเข้ามาใช้งานกันเยอะๆนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ได้มีมุมเดียวนะครับ ผมมีทั้งหมดสองมุมนะครับ อยู่ที่ชั้นสามอีกหนึ่งมุมนะครับ ผมที่น้องๆสามารถมาใช้ได้นะครับ อย่างน้อยนะครับก็หกท่านนะครับสองชั้นก็ประมาณสิบสองท่าน น้องๆสามารถเข้ามาใช้งานได้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ